สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่6/1ทุกคนนะคะ ในวันนี้ก็เจอกับครูฝนในชั่วโมงเรียนวิชาภาษาไทยในภาคบ่ายแบบนี้นะคะ ในชั่วโมงสุดท้ายของวันนี้แล้วเนาะโอเคนะคะ วันนี้มีนักเรียนเข้ามาเรียนทั้งหมด 11 คนด้วยกันนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าเราจะเรียนเกี่ยวกับหัวข้ออะไรนะคะ โอเค หัวข้อที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นงานเขียนอีกประเภทหนึ่งนะคะ วันนี้งานเขียนที่เราจะพูดถึงนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของงานเขียนในเชิงสร้างสรรค์นะคะ เป็นงานเขียนในเชิงสร้างสรรค์เนาะ ซึ่งนะคะลักษณะของงานเขียนประเภทนี้เราจะเจอในชีวิตประจำวันค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็เราจะเห็น คุ้นเคยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตามป้ายโฆษณาต่างๆ หรือในทีวีนะคะในโทรทัศน์ก็ดี หรือในสื่อโซเชียลก็ดีเนาะ ก็จะมีงานเขียนประเภทนี้อยู่ วันนี้คุณครูจะนำเสนอในเรื่องของการวิเคราะห์งานเขียนในเชิงโฆษณานะคะ งานเขียนในเชิงโฆษณาคืออะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ เด็กๆเข้าใจความหมายของคำว่าโฆษณาไหมคะคำว่าโฆษณาคืออะไรลูก โฆษณาคืออะไรใครทราบบ้าง โฆษณาคืออะไรเอ่ย การโฆษณาก็คือการประชาสัมพันธ์นะคะ การประชาสัมพันธ์การแจ้งให้ทราบ แต่ลักษณะของการโฆษณานะคะ ก็จะเป็นลักษณะของการพูดนะคะ หรือการใช้ถ้อยคำที่หว่านล้อมนะคะ เป็นลักษณะของการให้เราโน้มน้าวใจนะคะ ให้ผู้ฟังนะคะ รู้ว่าลักษณะข้อความใดนะคะ ที่เราฟังแล้วมันจะก่อให้เกิดความ คล้อยตามนะคะ อันนี้ก็คือหลักใหญ่ใจความของคำว่าโฆษณานั่นเอง วันนี้เราจะนำเสนอในเรื่องของการวิเคราะห์โฆษณานะคะการวิเคราะห์โฆษณาคืออะไรก็คือการอ่านนะคะ เกี่ยวกับงานเขียนประเภทโฆษณา เพื่อให้เราสามารถที่จะพิจารณานะคะ เกี่ยวกับเรื่องของความน่าเชื่อถือเกี่ยวกับงานเขียนโฆษณาได้นะคะ ซึ่งในชีวิตประจำวันของเรานั้นก็มีงานเขียนโฆษณาหลายประเภทด้วยกันนะคะ ซึ่งลักษณะแต่ละประเภทของงานเขียนโฆษณานั้นก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่มีความแตกต่างกันนะคะ เช่นงานเขียนที่เป็นลักษณะของโฆษณาที่มีความสร้างสรรค์นะคะ การอนุรักษ์ธรรมชาติ หรือการประหยัดพลังงานแบบนี้เป็นต้นเนาะโอเค เดี๋ยวเราจะไปดูหลักการวิเคราะห์โฆษณากันนะคะว่าการวิเคราะห์โฆษณานั้นนะคะ ประกอบไปด้วยหลักและวิธีการวิเคราะห์อย่างไรบ้างนะคะโอเคพร้อมแล้วไปเลยนะคะ หลักข้อที่1นะคะ ก็คือให้เราวิเคราะห์ประเภทของงานโฆษณาก่อนค่ะ ว่าลักษณะของงานโฆษณาที่เราจะนำมาวิเคราะห์นี้นะคะ เป็นลักษณะของงานวิเคราะห์โฆษณาประเภทอะไรนะคะเช่นนะคะเกี่ยวกับโฆษณาประเภทที่มีความสร้างสรรค์นะคะ ให้คุณค่านะคะจรรโลงใจแก่สังคม หรือทำให้เรารู้สึกว่าเราจะต้องนำไปปฏิบัติได้แบบนี้เป็นต้นนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับประเภทของงานโฆษณานั่นเองนะคะ2นะคะ หลักในการวิเคราะห์โฆษณาก็คือ เราจะต้องมีการพิจารณาเกี่ยวกับเรื่องของความน่าเชื่อถือของโฆษณานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้ภาษาลูก การใช้ภาษา การใช้ข้อความ หรือถ้อยคำที่ปรากฏอยู่ใน เนื้อหาของงานเขียนโฆษณานั้นนะคะจะต้องมีความน่าเชื่อถือนะนะคะไม่มีการใช้ภาษาที่เกินจริงนะคะข้อ3นะคะในการส่งสารของผู้โฆษณานั้นนะคะเด็กๆต้องดูด้วยว่าผู้ส่งสารนั้นเขามีเจตนาหรือมีจุดมุ่งหมายเพื่ออะไรนะคะในการเขียนโฆษณาในแต่ละครั้งนะคะก็จะมีจุดมุ่งหมายหรือเจตนานะคะอย่างไรเนาะก็ให้เราวิเคราะห์เกี่ยวกับการรับสารนะคะเกี่ยวกับการโฆษณานะคะต่อไปข้อ4นะคะให้เราพิจารณานิดนึงเมื่อเราเจองานโฆษณานะคะสิ่งที่เราจะต้องเห็นแล้วก็สิ่งที่ปรากฏก็คือเนื้อหาในข้อถ้อยคำของการใช้ถ้อยคำภาษาในการใช้โฆษณานั่นแหละนะคะให้เราพิจารณาเกี่ยวกับข้อเท็จจริงนะคะว่าในส่วนของเนื้อหาหรือภาษาที่ใช้ในการโฆษณานั้นมันมีความน่าเชื่อถือไหมนะคะมีความน่าเชื่อถือหรือเปล่านะคะมันเป็นข้อเท็จจริงหรือเปล่านะคะไม่ใช่ว่าใช้ภาษาที่แบบโฆษณาเกินจริงนะคะใช้แล้ว มันไม่เกิดผลดีต่อผู้บริโภคเองแบบนี้เป็นต้นตรงนี้ต้องดูด้วยว่าอะไรที่มันเป็นข้อเท็จจริงแล้วเราสามารถที่จะเชื่อได้หรือเปล่าในส่วนนี้นะคะและข้อ5ค่ะให้เราวิเคราะห์นะคะวิเคราะห์โฆษณานะคะวิเคราะห์การใช้ภาษาแล้วก็ใช้ลักษณะของข้อมูลอื่นประกอบในการตัดสินใจอย่างมีเหตุผลนะคะดูเช่นอะไรคะเช่นถ้าเป็นงานโฆษณาก็ต้องดูว่ามันมีความน่าเชื่อถือหรือเปล่าการใช้ภาษาเกินจริงไหมนะคะแล้วก็ดูว่าถ้าสมมติว่าเป็นสินค้าและบริการนะคะเช่นพวกเครื่องสำอางเหล่านี้ค่ะลูกก็ควรจะมีองค์การอาหารและยารับรองเนาะก็คือมีอย.รับรองที่ข้างกล่องหรือข้างผลิตภัณฑ์นะคะอันนี้ก็เป็นการสร้างความมั่นใจได้ว่าผลิตภัณฑ์หรือสินค้านั้นได้การรับรองมาตรฐานนั่นเองนะคะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการพิจารณาในเรื่องของการตัดสินใจแล้วก็มีเหตุผลนะคะในการประกอบความน่าเชื่อถือด้วยนะคะทีนี้เราจะไปดูตัวอย่างในเรื่องของการวิเคราะห์โฆษณากันบ้างนะคะวันนี้คุณครูมีงานโฆษณานะคะโฆษณาแป้งน้ำมองเล่ยะอันนี้เป็นชื่อยี่ห้อนะลูกนะเป็นการโฆษณานะคะเกี่ยวกับแป้งน้ำมองเล่ยะนะคะนี่เป็นชื่อยี่ห้อของเขานะคะแป้งน้ำมองเล่ยะมาดูภาษาที่เขาใช้กันนะแป้งน้ำมองเล่ยะเป็นแป้งน้ำที่มีส่วนผสมของสารสกัดจากธรรมชาติได้แก่ดินสอพองนะคะขมิ้นนะคะไม่มีสารเคมีที่ทำให้เป็นอันตรายต่อผิวหน้าและมีความปลอดภัยใช้แล้วนะคะน่าจะขาวใส ลดริ้วรอยและนะคะผลิตภัณฑ์นี้นะคะแป้งน้ำนี้ก็ยังได้รับการรับรองจากองค์การอาหารและยานะคะ เราสามารถหาซื้อได้แล้ววันนี้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศนะคะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการใช้ภาษานะคะใช้ภาษาที่สั้นๆเนาะกระทัดรัดนะคะทีนี้เรามาดูว่าลักษณะของถ้อยคำหรือภาษาที่เขาใช้เป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์นะคะเกี่ยวกับเรื่องของเนื้อหาของโฆษณาในวันนี้นะคะสิ่งแรกเลยที่สำคัญเราจะต้องทำการพิจารณาความน่าเชื่อถือใช่ไหมคะดูลักษณะของการใช้ภาษาว่าการใช้ภาษาฟังแล้วมันเป็นอย่างไรมันมีความเกินจริงไหมนะคะเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันนะคะการวิเคราะห์โฆษณานี้นะคะวิเคราะห์ได้ดังต่อไปนี้นะคะ บอกว่าโฆษณานี้มีความน่าเชื่อถือนะคะ ซึ่งในโฆษณานะคะไม่มีการใช้ภาษาที่มีการกล่าวเกินจริงและในสินค้านี้นะคะมีความปลอดภัยนะคะเพราะได้รับการรับรองจากองค์การอาหารและยานะคะอันนี้เขาบอกให้เราได้รับทราบว่าโฆษณาเนี้ยนะคะมันมีการใช้ภาษาไม่เกินจริงนะนะคะมันก็มีความน่าเชื่อถือประมาณนึงและสินค้าและผลิตภัณฑ์นี้นะคะก็ยังได้การรับรองนะคะจากองค์การอาหารและยาด้วยนะคะแสดงว่าสินค้านี้ก็มีความปลอดภัยในระดับหนึ่งเพราะได้การรับรองจากอย.นั่นเองนะคะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการวิเคราะห์โฆษณานะคะที่นำมาให้เด็กๆได้ดูเป็นตัวอย่างในวันนี้ซึ่งนะคะกิจกรรมในวันนี้ที่คุณครูจะให้หนูทำนะคะเราไปดูกันเลยนะคะวันนี้จะให้พวกเราทำเป็นใบงานค่ะนักเรียนเป็นใบงานเรื่องการวิเคราะห์งานเขียนในเชิงโฆษณานะคะโดยนะคะจะให้นักเรียนนะคะไปเขียนโฆษณามาคนละหนึ่งเรื่องโดยวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือมาด้วยนะคะเหมือนกับตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้เขียนเนื้อหาของโฆษณาการใช้ภาษาแล้วก็บอกด้วยว่าโฆษณาที่เราเขียนมานี้มันมีความน่าเชื่อถือไหมนะคะเพราะอะไรนะคะมาคนละหนึ่งเรื่องพร้อมกับให้นักเรียนวาดภาพประกอบงานเขียนโฆษณาด้วยนะคะถ้าสมมติว่าเด็กๆจะยกตัวอย่างผลิตภัณฑ์ใช่ไหมคะลูกเราก็ยกตัวอย่าง วาดภาพมาด้วยนะคะยกตัวอย่างมาประกอบวาดภาพตกแต่งระบายสีให้สวยงามเนาะในส่วนนี้นะคะพร้อมกับการวิเคราะห์คำโฆษณาด้วยนะคะหลังจากนั้นเด็กๆก็ถ่ายรูปนะคะตกแต่งระบายสีให้สวยงามนะแล้วก็ถ่ายรูปอัพงานนะคะมาส่งในกลุ่มส่งงานรายวิชาภาษาไทยวันนี้คุณครูสร้างอัลบั้มไว้ให้แล้วนะคะแล้วก็แชร์ให้ใหม่แล้วนะคะเด็กๆเปิดไปก็สามารถที่จะเห็นงานได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เนาะโอเคค่ะเดี๋ยวสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขอจบการนำเสนอนะคะในเรื่องของการวิเคราะห์โฆษณาแต่เพียงเท่านี้นะเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้คุณครูฝนลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะลูกสำหรับวันนี้นะคะลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ